มาทุกคน เอาใหญ่ๆแบบนี้เลย มาเริ่มเลย อร่อยมาก โอ้ยทุกคนปลาหมึกตัวใหญ่ๆบึ้มๆมันคือใหญ่ค่ะแค่
เอากระตามไส้ละเพคะ
โอ้ยตัวละ100นะทุกคน
มีตัวละ100 120
การันตีน้ำจิ้มคือแซ่บมาก
วันนี้ดวงไม่ดีได้มาแค่นี้ค่ะหมดแล้วหมดเลย
นะทุกคน
สองชั้นค่ะได้มาแค่นี้จริงๆหมึก
แม่ค้าบอกได้มาแค่นี้จริงๆนะวันนี้
ค่ะไปคัดมาได้แค่นี้จริงๆไข่ กดนั่นแหละใส่ไป3-4หน่วยกด ตัวนี้นะคะ
แนนจ้า
ยำนะ
ยำ แซ่บ
รับประกันค่ะ เนี่ยค่ะไข่เขาจะอย่างเงี้ย
โอ้แน่นมากเลย
แล้วก็จะมีหมูวุ้นเส้นข้างใน
ก็คือยัดไข่ของเขามานะแล้วก็มีหม
ไข่เขาแท้ๆค่ะแล้วก็มีหมูเพิ่มหมูกับวุ้นเส้นค่ะ
ู มีหมูแล้วก็วุ้นเส้นนะทุกคน
ไข่ของเขาได้เด็ดสวดเนี่ย
ร้านยำหมึกไฮโซนะทุกคนแม่ค้าบอกไข่สวดออกมาเลยจ้า
ไข่สวดแล้วค่ะไข่สวด
ตัวบักใหญ่นึง มีตัวละ100ตัวละ120ราคาแต่ละวันก็ไม่เหมือนกันเนาะตามไซ
ค่ะตามไซส์
ส์ของปลาหมึกในแต่ละวันนะคะ
ค่ะที่รัก ค่ะ
ไข่สวดๆออกจากท้องเลย ทุกคนดู วันนี้พริกกี่โลเนี่ย
วันนี้6 โลค่ะเพิ่มพริก1 โลเพราะเอาปลาหมึกมาถ้าหอยอย่างเดียวจะพริก5 โล ของเราไม่ได้ใส่น้ำไม่ใส่อะไรนะคะล้วนๆเครื่องปรุงล้วนๆแท้ค่ะบีบคั้นจนที่คั้นมะนาวหักไป1
มะนาวแท้
อันแล้ว
มะนาวแท้นะทุกคน นี่เลยยำหมึกไฮโซนะจ๊ะ
จะได้ซื้อไม่ละเมื่อนี่แล้วคั้นหัก
เอาแซ่บๆน้ำยำคือแบบ จี๊ดจ๊าดมากทุกคนบอกเลย
ไม่มีผสมเจือปนน้ำนะคะเป็นเครื่องปรุงล้วนๆ
หมู่ว่านยังบ่ทันทายอยู่น้ำลายแตกแล้ว
<laughs>
เว้าก็บ่ได้
หอยค่ะหอยตัวใหญ่ๆหมึกนึ่งก็มีนะคะ
โอ้ยเป็นแต่แซ่บอีหลีเด้อทุกคน
ถึงปุ๊บกินปั๊บลูกสาวก็ชอบดูรายการอย่างเงี้ย
แล้วก็เดี๋ยววันนี้เอาหอยนางรม1ชุดแต่ว่าเดี๋ยวเอาไปยำเองที่บ้าน
ได้ค่ะ
ไปฝากสามี
ครอบครัวอบอุ่น เองค่ะ
120เต็มจานนะทุกคนยำก็ยำฟรีนะคะ เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะ ได้มาแล้วจ้า วันนี้มากินหมึกริมทะเลอีกแล้วนะทุกคน move on จากทะเลไม่ได้เลยตอนนี้ ทุกคนดู วันนี้ไซส์120นะ ทุกคนดูความไส้มัน มันก็จะมี อันนี้มันจะเป็นหมูสับวุ้นเส้นนะ อันไหนละไข่มัน อันนี้มันก็จะมีไข่นะ คือคำใหญ่แถบนี้ คือแบบ confirm เลยว่าน้ำยำเขานะ อร่อยมากๆ คือรสชาติมันคือแบบมันจี๊ดจ๊าดใช้มะนาวแท้นะ มาทุกคน เอาใหญ่ๆแบบนี้เลย มาเริ่มเลย อร่อยมาก อร่อยมากๆทุกคน วันนี้มาแบบว่า ยังไม่มีผู้คนเลยนะ รีบมา กลัวไม่ได้ตัวใหญ่ เนี่ย หมูสับเป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะทุกคน อร่อยจริงๆ มาจี๊ดจ๊าดมาก หลับตาพิมพ์เลย อร่อยมากอ่ะ มันจี๊ดจ๊าดจริงๆ ทุกคนวันนี้ได้ของฝากไปฝากพ่อบ้านด้วยนะ เป็นยำหอยนางรมนะ เราแยกเครื่องมาเอาไปยำเองนะทุกคน เขาก็ใช้น้ำยำตัวเดียวกันกับอันนี้แหละนะทุกคน รักเขา <laughs> คลิปนี้แค่นี้นะทุกคน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมติดตามถึงปุ๊บกินปั๊บนะ แล้วมาดูกันว่าคลิปหน้าจะพาไปกินของอร่อยๆที่ไหน แล้วเจอกันใหม่ บ๊ายบาย